สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูโครงการ Coding ไทยสิงคโปร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับผอ.วิทยาเกชูนะครับผอ.ครับทำไมเราถึงจัดโครงการนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับโครงการ Coding ไทยสิงคโปร์เนี่ยเป็นโครงการร่วมมือระหว่างวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต กับโรงเรียนปิงยีที่สิงคโปร์โดยผ่าน Buffer Thailand คราวนี้สิ่งสำคัญที่ต้องจัด Coding หนึ่งเพื่อให้เด็กมีความคิดเชิงระบบ ในการเขียนโปรแกรม ซึ่งเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ย เราก็รู้ว่าอนาคตข้างหน้าอันใกล้เนี่ย ประเทศไทยต้องมี เรื่อง AI เข้ามาใช้ประโยชน์มาก โดยเฉพาะเรื่องของ พัฒนาภาคเกษตรกรรม อย่างเช่น smart farm smart farm เนี่ยใช้โดรนในการ ใส่ปุ๋ยก็ดี ในการให้น้ำก็ดี หรือว่าเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับโดรนจะมีประโยชน์มาก เพราะฉะนั้นเรา ก็เลยเอาวัตถุประสงค์เรื่องการเขียน coding เพื่อไปควบคุมโดรนเนี่ย เข้ามาอบรมให้นักศึกษาตั้งแต่ มัธยมต้น มัธยมปลาย เด็กอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นที่น่าดีใจมากว่า โรงเรียนทั้ง 18 โรงในจังหวัดภูเก็ตมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่สาธิตราชภัฏ ภูเก็ตวิทยาลัยสตรีภูเก็ตกระทูวิทยาเชิงทะเล ทุกโรง 18 สถาบัน ก็คิดว่าเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับสิงคโปร์ ไทย อาชีวะภูเก็ตกับสถานศึกษามัธยม สถานศึกษาในสังกัดจังหวัดภูเก็ตทั้งหมดเลย รวมกับภาคเอกชน ที่ทุกคน ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ที่อาชีวศึกษาภูเก็ตเนี่ย เริ่มคิดตัวนี้ขึ้นมาร่วมกับภาคเอกชน สถานศึกษาทั้งไทยและต่างประเทศ ต้องขอบคุณผู้ร่วมโครงการทุกคนครับ ขอบคุณครับ
เป้าหมายหลักของเราเลยนะครับในการทำกิจกรรมนี้เพื่อให้หลักสูตร coding นะครับที่เรียนในวันนี้ผู้เรียนเนี่ยที่มาเรียนเนี่ยจะได้ทักษะ ซึ่งทักษะ coding เนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญในอนาคตในการที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ พอมีความคิดสร้างสรรค์แล้วความรู้ที่ได้ก็จะสามารถไปแก้ปัญหาในการทำงานต่างๆได้นะครับ ซึ่งเป้าหมายหลักเลยเราต้องการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบนั่นเองนะครับ แน่นอนครับผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นก็หนึ่ง วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตในสถานะผู้จัดงานครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อม ว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเรามีความพร้อมในด้านการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเรื่องของ coding ไม่ว่าจะเรื่องของทักษะทางด้านดิจิตอลแล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วกิจกรรมวันนี้เชื่อมั่นนะครับว่า ผู้ที่มาร่วมโครงการในครั้งนี้จะเห็นศักยภาพของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต และ ผู้ที่มีโอกาสตัดสินใจเลือกเรียนเนี่ยคงจะนำเอาวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเป็นทางเลือกหนึ่งในการตัดสินใจเข้าเรียนอีกช่องทางหนึ่งได้นะครับ